สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าแล้วจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าแล้วเนาะจ้าเนาะ เป็นตาฮักแบบของเรา งบบานปลาย เกิดอีหยังขึ้นเนาะ ทีนี้เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ ก็คือว่าล่าสุดบอสบอยลาวก็ได้โพสต์อันการไปตรวจงานของลาวเนาะจ้าเนาะ พร้อมทั้งอันแคปชั่นว่าเป็นตาฮักในแบบของเฮา งบประมาณเท่าไหร่บาน เท่ากับบานปลาย ซั่นลาวว่า สร้าง FC เพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาคอมเมนต์ว่าจั่งซี้ สร้างไวมาก คาเฟ่ ร่ำร่ำรวยรวยจ้า อีกท่านก็ว่ากำลังสร้างกำลังแปลง สามแห่ง มีจัดไปบอสคนเก่ง ป๊าด เพิ่นก็ขยันอีหลีล่ะพี่น้องจ๋า บอสบอยซ้อแอน เพิ่นทำงานบ่หยุดเลยเด้ เพิ่นขยัน เป็นตาเพิ่นรวยคือว่าล่ะ เพิ่นก็ต้องเฮ็ด ก็จั่งค่อยรวยเนาะ คือว่าเนาะพี่น้องจ๋า เยี่ยมมากเลยค่ะ ขอให้ปังๆ และเฮงๆ เงินทองไหลมาเทมาจ้า ขยันทั้งคู่ ครอบครัวมีแต่เจริญจ้า บอสซ้อ ที่สุดของผู้นำคนนี้ คิดแล้วทำ คิดแล้วสร้าง ขอให้ปังๆ รุ่งเรืองตลอดกาล อย่ามองว่าทำไมเขารวย จงมองย้อนกลับไปว่า เขามีเพราะเขาทำ สร้าง เก็บออกกว่าจะมีวันนี้ได้ แม่นอีหลีพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอีหลี บอสกับซ้อเพิ่นขยันอีหลี สุดยอดผู้นำทั้งสอง ผัวหาบเมียคอน ขยันทั้งคู่ มีแต่นำพาความร่ำรวยมั่งมีศรีสุข อบอุ่นจ้า อีกท่านนี่ก็ว่า สุดยอด สุดยอด ขอคารวะเลยพ่อจ๋า น้องแฝดเก่งๆ มาก อายุแค่นี้ขยันทำโน่นทำนี่ สร้างอนาคตตลอด ไม่เคยหยุด และเอยจริงๆ ผัวเมียคู่นี้ขยันทั้งคู่ รวยๆ นะคะ สุดยอดเก่งมากจ้า AB ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ปังๆ รวยๆ จ้า แม่นพี่น้องจ๋า บอสบอยซ้อแอน เพิ่นขยันอีหลี เพิ่นเฮ็ดงานตลอดอีหลี เป็นตาเพิ่นร่ำรวยเลย ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ บอสบอยซ้อแอน แล้วก็หมอลำใจเกินร้อย แล้วก็พี่น้องๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวสิมาเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Thank you.